โดยศาลยุติธรรมนะครับ มีนโยบายในการส่งเสริมกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททั้งก่อนฟ้องและหลังฟ้อง เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนผู้มีอรรถคดี ได้มีการเจรจายุติข้อพิพาทที่เกิดขึ้นด้วยความสะดวกรวดเร็ว ประหยัดและเป็นธรรม อันเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชนในการยุติข้อพิพาท ซึ่งการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทถูกกำหนดให้เป็นพันธกิจหนึ่งของการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ของศาลยุติธรรม โดยมีแนวทางส่งเสริม ความรู้ความเข้าใจให้คู่ความ ทนายความ และประชาชนตระหนักถึงผลประโยชน์ของการระงับข้อพิพาททางเลือกให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น โดยศาลจังหวัดกระบี่จัดโครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยประจำปีงบประมาณ 2565 จัดนิทรรศการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ย การออกเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยผ่านทางรายการวิทยุ โดยมีรายละเอียดเกี่ยวกับกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก่อนฟ้องและหลังฟ้อง ตลอดจนขั้นตอนการไกล่เกลี่ยออนไลน์ให้คู่ความ ทนายความ และประชาชนให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย ซึ่งโครงการร่วมกันไกล่เกลี่ยจะจัดระหว่างเดือนมิถุนายน 2565 ถึงเดือนสิงหาคม 2565 ครับ เพื่อให้คู่ความนะครับ ทนายความและประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนและประโยชน์ของการระงับข้อพิพาททางเลือก ซึ่งคู่ความและประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในกระบวนการยุติในการยุติธรรมโดยทางเลือกให้ระงับข้อพิพาททางเลือกเพื่อยุติข้อพิพาทเพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วประหยัดและเป็นธรรมก่อให้เกิดการปรองดองและสมานฉันท์ในสังคมครับ จึงขอเชิญชวนคู่ความและประชาชนเข้าร่วมโครงการไกล่เกลี่ย โดยสามารถแสดงความประสงค์เข้าร่วมการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง หลังฟ้อง หลังจากที่มีการฟ้องได้นะครับ ผ่าน QR Code ของศูนย์ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทซึ่งอยู่ทางหน้าเว็บไซต์ของศาลจังหวัดกระบี่ครับ